ปลูกง่ายตายยาก แล้วก็ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดไป สามารถที่จะขยายพันธุ์เองได้ โดยไม่ต้องปลูกเพิ่ม และเป็นพืชที่ ปลูกขึ้นในที่แจ้งและในที่ร่มได้ ในพื้นที่ที่เหมาะสม ไม่ต้องให้ปุ๋ยให้น้ำก็สามารถเจริญเติบโตและเก็บกินได้ ก็เป็นผักพื้นบ้านนะที่นิยมกินกันทำกับข้าวได้หลายเมนูนั่นก็คือผักกรูดครับ ผักกรูดเนี่ยก็เป็นผักที่สามารถที่จะปลูกในตะกร้าเป็นพื้นที่เล็กๆก็ปลูกได้นะ หรือว่าจะปลูกในกลางแจ้ง หรือจะปลูกแบบจัดสวนให้สวยๆก็ปลูกได้นะ และในมือผมนี่ก็เป็นผักกูดที่ผมปลูกเอาไว้นะ ซึ่งวันนี้ก็ย้ายมาขยายพันธุ์ก็จะปลูกแบบสดๆอย่างนี้เลย ถอนมาแล้วเดี๋ยวก็ตัดแต่งแล้วก็ปลูกเลยทั้งในที่ร่มและในที่แจ้งนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยภาคใต้เนี่ยฝนตกเยอะนะ ก็ทำให้สามารถปลูกแบบนี้ได้เลยแล้วก็ติด ก็ไปดูวิธีการ ขุดแล้วก็เอามา ปลูกใหม่กันเลยนะครับ ว่าจะทำยังไง ก็นี่นะเป็นผักกรูดนะ ใบของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจะมีผักที่คล้ายๆกันนะ ซึ่งเป็นตระกูลเฟิร์นแต่ไม่ใช่ผักกรูดนะ บางทีเนี่ยอาจจะเรียกกันว่าผักกูดผี ก็มาดูกันนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู นี่นะครับ เห็นไหมคล้ายๆกันเลย แต่อันนี้ไม่ใช่ผักกูดที่เราเอามากินนะ ใบจะต่างกัน อันนี้จะใบจะเล็ก แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะถี่มากเลย ลักษณะโครงสร้างใบก็แตกต่างกันนะ แต่คล้ายกันมากนะก็ สำหรับวิธีการขุดก็ปลูกสดเลยก็ง่ายๆนะ แล้วก็ตัดใบ ลดการคายน้ำนะ อย่างนี้ราก รากก็แต่งนิดนึงเดียวแค่นี้ก็เอาไปทั้งมีดินทั้งอย่างนี้แหละ นะ นี่นะ ตัดใบ ซึ่งโดยมากเนี่ยตามที่แฉะนะ ตามลำคลองเนี่ยก็จะมีใครเจอก็แถวบ้านมีก็ไปขุดมาได้เลยนะ แล้วก็ เอาไปปลูก นี่ก็เป็นผักกรูดนะที่ ทำการถอนมาสดๆนะ แล้วก็จะทำการปลูก ซึ่งต้นนี้เนี่ยผมได้ปลูกแบบกลางแจ้งเลยนะ แล้วก็ตัดใบแบบนี้เลย นี่ก็หลายวันแล้วนะ ก็แบบนี้ติดแน่นอนนะ ซึ่ง ภาคใต้เนี่ยตอนนี้ฝนตกเยอะนะ สามารถปลูกกลางแจ้งได้เลยครับ ฝนตกเยอะ ก็ไม่มีปัญหานะฮะ แค่ใช้เป็นหลุมหน่อยนะ แล้วก็ จับใส่ไปเลย ง่ายๆแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นภาคอื่นที่ฝนตกไม่เยอะเนี่ยก็ควรที่จะทำในที่ร่มหรือว่าชำไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ในถุงแล้วก็เอามาลงกลางแจ้งนะฮะแต่ต้องมีน้ำนะครับ ก็ ปลูกแล้วสวยเลยนะฮะก็ เอาน้ำลดนิดนึงเพื่อให้ดินแน่นนะ นะฮะเพราะบางทีเราอัดดินไปไม่แน่น ก็เอาน้ำช่วยหน่อย อืม อืม อ้าว เรียบร้อย สำหรับการปลูกกลางแจ้งนะแบบขุดมาแล้วก็ปลูกเลยนี่ก็เป็นโคนมังคุดนะฮะที่เป็นจุดหนึ่งนะที่ผมเอาผักกูดมาปลูกไว้ก็จะเห็นเฟิร์นธรรมชาติอยู่ด้วยนะและเห็นใบแดงๆนะนั่นเป็นเอ่อผักเฟิร์นชนิดหนึ่งที่กินได้นะ นะก็มังคุดก็จะมีใบที่หนานะจะมีความชื้นสูงนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยลดเรื่องการ ดูแลเรื่องของการรดน้ำได้ด้วยนะ หามาปลูกกันดูนะใครที่มีพื้นที่ใกล้น้ำก็ลองไปหาดูนะครับ สำหรับผักกูดที่สามารถปลูกได้ทั้งในที่ร่มแล้วก็ปลูกได้ทั้งกลางแดดแล้วก็ปลูกครั้งเดียวก็เก็บกินได้ตลอดไปเลยนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ